เถ้าแก่เก็บน้ำยางเอง
น้องเก็บไม่เรียบร้อย
เถ้าแก่พูดมาก
ไม่เครียด
เถ้าแก่ภาคใต้ เรอ ได้เก็บแค่สองจอกสุดท้ายละพี่น้อง มันน่ะ มันกวาดแบบเกลี้ยงตับเลย ว่าเฮากวาดบ่เกลี้ยง
เจ้ามันบ่เกลี้ยง นี่กี่ถัง นี่ก็ไม่ได้เรียกถัง นี่ก็เรียกนิดนึง
ก็สามถังเต็มพอดี เพราะว่าบ่ได้ใส่ล้นเด้ มันล้นอยู่ถังหนึ่ง ได้อยู่ดอกมื้อนี้ 26 โล ใส่แอมก่อน เดี๋ยวไปเอาแอมก่อน บ่ทันขายพี่น้อง เลยต้องใส่แอมไว้ แอมโมเนีย คนละแอม หยอดแอมไว้ ถ้าขายมื้ออื่น เดี๋ยวเทใส่ขวดไว้ต้องไปเอา เสร็จเรียบร้อยมื้อนี้ เที่ยงกว่าแล้ว